สวัสดีค่ะ ช่องแม่เวียงน้องปังปอนด์ค่ะ มาเด้อค่ะ กินข้าวแลงนำกัน มื้อนี้มีป่นเห็ดไข่ หมกปลาแก้ว หมกส้มปลา แล้วก็แหนมเนื้อปิ้ง ผักก็มีสะตอ มีผักพาย มีบักถั่ว
ติ โอ้โห เล็ดบ่
โอ้
เพิ่งเริ่มดำนาทีบ่ เพิ่งหาเริ่มบ่ เพิ่งดำนาทีหาเริ่มเนาะ
เออ ก็ปิดไว้เนาะ
กินมาอิ่มมาอิ่มอยู่นี่บ่
เอา ก็กินแต่โดนแล้ว อันนี้ปิดไว้ซื่อ
บ่ ปิดทำไม เลยสิวะ
บ่ปิดเขาอะ
เหลือไว้หนึ่งวิจุดให้ไว้ บ่ได้บอกมา
เขาบ่เบิ่งยาว อ๋อ เขาสิบ่เห็น
บัดใดบัดใดหั่น
เออ เขาสิเบิ่งแต่
เอา หัว จัดไป เอา
เขาสิว่า
ล้างมือซะลูก ไปไสบ่ อยู่จอบ่
เดียว เออ
เอาแท้บ่
เขา เพื่อเขาเบิ่งแต่หัวม่วนมัน
ก็เลยว่า หมอหันเคยกินแล้วว่าสิบ่ของมัน ก็ของยัง ของยัง ของยัง ของเราแล้วบ่ของมัน น่าสัตว์ หอมๆ บ่ น่าหอม คนว่า
ใช่ จ่งไว้เหรอ จ่งไว้
เป็นยังบ่กินบ่
จ่งไว้แม่
ยังบ่ไปตามาตั้งแต่แนวนี้ขึ้นมา โอ้ ตอนนั้นบ่สิบ่เงินบ่เงิน บ่ไว้แนวมื้อนี้ดิ ได้บ่ได้เนาะ ตัวให้บ่นี่ ลองดู มาทุกคน แซ่บๆ ได้บ่ได้หั่นคือว่า ไปกันก่อนนี่
ปลาแก้ว
ฮะ กินได้บ่ล่ะ ได้บ่ได้
ปลาใส่ซอง
เด้อ คน หอมแซ่บเหมือนกันเนี่ย มีแฮง แฮงนานไหม
แยงบ้าน ผักกะแยงบ้าน
เออ
กะแยงบ้านนะ
เออ เอาเลย เอาเลย เฮ้ย ไปบอกกันเลยสิ
ก็ปลูกไว้
อันนี้นะ บ้าน อันนี้นะให้กินเล่นหมดตัวนี้ ตอนนี้ลองดู ผ่านบ่ ສອງຕົວນີ້ ເດ້ ມັນນ້ອຍ ມັນລະບໍ່. ແມ່ນບໍ່? ກິນໄດ້ບໍ່ຫັ້ນ? ແຊບເສີຍບໍ່? ກິນມາໃບຫຍ້າ.
ຜ່ານເນາະ ຕອນເພິ່ນ ໂອ້
ແກ່
ຫຼົ່ນໄດ້ ແມ່ມັນຫຼົ່ນນະ. ແຕ່ວ່າສະໄໝກາງຄືນບໍ່ຕິ. ກິນແລ້ວບໍ່? ມັນທັນນີ້ບໍ່?
ຍັງ ຍັງ.
ปิ้งแล้วมันแซ่บอยู่บ่
แซ่บเด้อเนาะ นี่นะ ไข่ก็ดิบ
ปิ้งแล้วมันเค็ม
บ่ นี่น้องสิเค็มผมนะ
เพิ่งบีบเขา
อ๋อ
กินดิบพอดีดีกว่าเค็ม
นั่น
เค็มทั้งสอง อันนี้ก็เค็ม เนื้อก็เค็ม
จะเสียบ่ เอ้ย บ่ได้ทำ บ่ได้คือเอาได้บ่ มาฮะ
เคยใกล้โลด ดิบบ่ได้ดอก
เอาไป
ฉันยังอยู่ ฉันกินมื้ออื่นน่ะ ฉันกินดิบ
จุ่มจะน้ำกินไหมบ่มา
มันดิบแซ่บๆ กินสองมื้อละ
จุ่มจะน้ำกินไหมบ่ มันอะไรประมาณนี้ แม่มันยังขี้เค็มป่ะ ถ้าเป็นตอนแรงบ่ ตอนเช้าเข้มบ่ ตอนแรง
จ้า แม่เวียงขอจบคลิปแค่นี้เด้อค่ะเด้อ
แค่นี้บ่ มันลุกมันเฟรมบ่
ขอบคุณเด้อค่ะ ที่ติดตาม
แล้วฝันดีบ่ ตอนไหนบ่
บ่ มันก็ได้เรื่อง
ไม่ได้บ่ ฝันดีด้วยนะ